ขอขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยนะครับ ที่กรุณาสีดอทันใจนะครับ โดยมอบหญ้าให้แก่สีดอทันใจนะครับ นี่ กองไปเลยแล้วก็ มื้อกลางคืนอีกมื้อนึงครับ ที่แม่ยุ้ยได้กรุณานะครับ ขอบพระคุณแม่ยุ้ยมากๆนะครับ กินอร่อยครับแม่ยุ้ย หญ้านี้มีขายอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับ สุรินทร์เรามันแล้งจัดไม่มี เลยปลูกปลูกได้ ฤดูเดียวครับหน้าพอหน้าร้อนมันก็ตายนะครับหญ้านี้ เพราะมันไม่มีระบบน้ำที่นี่นะครับ แล้ง ทุ่งกุลานะครับ เห็นเขียวๆนี่หน้าแล้งนี่ไปหมดเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีระบบน้ำประปา ขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยมากๆนะครับ ที่กรุณาสีดอทันใจนะครับ